ของจริงที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้สวยงาม น้อยคนที่จะได้เห็น สุดยอดครับ ของจริงครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาชมสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศเรา สำหรับคลิปนี้ค่ำคืนวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปี 2023 ชาวคณะก็ได้มีโอกาสขึ้นไปสถานที่สัปปายะและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ คือวัดถ้ำขามเวฬุวัน อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์ที่ท่านได้ไปปฏิบัติและสำเร็จเป็นพระสุปฏิปันโน และที่สำคัญซึ่งเป็นผู้ที่นำพาองค์แรกตามประวัติก็ที่ได้ถามบุคคลที่อยู่ใกล้สถานที่นี้ก็คือหลวงปู่ผาง ท่านก็ได้เคยได้ไปบำเพ็ญภาวนาที่นี่ หรือหลวงปู่ชอบก็ดี ก็คือวัดถ้ำขามเวฬุวัน สำหรับค่ำคืนขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปี 2023 ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ให้เป็นไกด์นำพาเพื่อขึ้นไปสักการะสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นสถานที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านได้เคยมาปฏิบัติ ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ให้เป็นผู้นำทางสำหรับที่จะได้พาผู้ใหญ่ใจดีไปพำนักพักผ่อนสถานที่สักหนึ่งค่ำคืน ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ฤกษ์ดีมาก เป็นฤกษ์ที่ตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 พอดี ก็ถือว่าถ้าจะขึ้นวัดถ้ำขามเวฬุวัน ก็ต้องเตรียมกายวาจาใจให้พร้อม เพราะอยู่ที่สูงมาก ก็ขึ้นบันไดไปหลายร้อยขั้น แล้วก็ต้องเดินตามไหล่เขาไปถึงจะถึงถ้ำและก็หน้าผาที่จะได้พำนักพักพิงได้ ที่สำคัญก็คือที่นั่นก่อนขึ้นหรืออะไรต้องปรึกษาพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็มีเป็นวัดที่ถูกต้องก็คือหลวงปู่ศักดิ์ และก็มีครูบาน้อยที่อยู่ที่นั่น ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรขึ้นไปเลยโดยพลการ หากผู้ใดต้องการที่จะไปปฏิบัติธรรม หรือต้องการดูกายวาจาใจตนเอง สักครั้งหนึ่งในชีวิต ลองดูวัดถ้ำขามเวฬุวัน